ค่ะพี่น้องปิ้งปลาส้มก็แล้วแล้ว ปิ้งปลาส้ม หอมห่วยห่วย อยู่บ้านทุ่งค่ะ อยู่แบบธรรมชาติกินง่ายอยู่ง่ายค่ะพี่น้อง มื้อนี้มีเมนูปิ้งปลาส้ม ปลาส้มตอนปลาส้มก้อน ก็ อุ่นทอดไข่ทอดไข่กินบ่เบิดเมื่อคืนนี้กับ เมื่อคืนก็ย่างหมูกินรอบดึกค่ะ นี่ ปิ้งปลาส้มก้อน ปลาส้มเป็นก้อนซื้อเพิ่นมาซื้ออยู่ข้างทาง <laughs> อ้ายกับสามีลงไปเฮ็ดงานแล้ว พากันมาตัด หญ้าทำความสะอาดที่เนาะค่ะพี่น้องที่ก็อยู่บ้าน อยู่ทุ่งนี่ล่ะบ่ได้อั่น ตัดบ่ได้ถาง เป็นปีแล้ว มาทำความสะอาดที่ ดินที่นานี่ล่ะพี่น้อง โอ้ยใส่ฟืนโดนใหญ่โพด ทอดปลาค่อแดดเดียว แดดเดียวแดดเดียว อันนี้ทอดหมูต่อ อันนี้ เป็นหมูอันนั้นบ่นี่โอ้อันนั้นคนละอันเนาะ
หมูสดหมูย่าง
โอ้ บาเสียนทอดกระทะไฟฟ้าไปเบิ่งอันผู้ใดทอดไข่บ่ถอดไฟ ไฟฮ้อนหุ่มๆอยู่เบิดคืนสอดแจ้ง
บ่ไปทอดมันเจ้าจ้ะ
เจ้ ไปทอดหยัง
ทอดไข่อันเจียวใส่บาตร
เพราะว่าอุ้ยฮ้อนเป็นตาย้านให้เขาเลยบ่กล้าใส่ มันต้องถอดไฟเด้ ปลาเนี่ย ตีเข้าคันตีก็ตีเลยติ เดี๋ยว เฮ็ดอันนี้แล้วก็ สิไปตีเข้า ให้เจ้าพุ่นละรอให้ลูกมาพุ่นละแต่งตัวบ้างแหละจะสิได้กินข้าว บ่เฮ็ดก็เฮ็ดไปหันหิวก็ขึ้นมา แต่ซุมนั้นมากก็สิเอิ้นเพิ่นขึ้นมากินแล้ววะ ปลาส้มก้อนอัน พอแล้วเนาะ เมนูปลาส้มมื้อนี้ <laughs> คนมักปลาส้มเนาะ แล้วมาให้ความเบิ่มเบิ่งนี่ซะ เออสุกบ่ล่ะพี่นาง สุกบ่
บ่ปานนี้เด้
หืม ร้อนสุกบ่
สุกก็สิกินได้อยู่แต่ว่าบ่สุก
เนื้อ
มันสุก มันบ่กิน
ถ้าเจ้าผัดดินอันนั้นออกแล้ว
บ่เป็นหยัง อาหารเขาไปอีก ไปใส่อีก เมนูปลา ปลาส้มปลาแดดเดียว
มีแต่ปลากับปลา
มีแต่ปลา
เฮ้ย มื้อนี้เป็นมื้อปลา กินข้าว
เอาลูกตำอีก
เออก็วางซั่นล่ะ
ที่อันนี้
โอ้มันนี่เป็นสั่นกันเออสั่นเอาสั่น นี่ซะ
มันได้น้ำสุก
แม่น แม่นควมแม่นควม ข้าวเฮาได้จักกอง
ตาม
พออยู่ดอก มื้อนี้ต้องกินขนมซาวก่อนแต่คันฮอดเที่ยงสิบ่ได้กิน ซื้อไม่กินรอบเช้านี่ล่ะ พุ่นละรอสิเข้าไป หาพี่หาน้อง
ได้คำไหนก็ได้กับคำ
แม่น ใส่ฟืนอย่างเดียวแม่นบ่ช่วง
ตกไปตกนี่ค่ะ อย่างเงี้ยจะฝามือลือดีดี
สุกสุกแล้วล่ะเนาะ
สุกแล้ว
ก้อนมันยุบลงเลย บางหันมันสูงแต่เลยอยู่ ส้มปลาก้อนก็สุกแล้วจ้า ตรวจเปิดเบิ่งก่อน หอมหอม นี่ว่าปลา มันเป็นทัพพีเนาะมันตะหลิว
ตะหลิวตะนี่
หาพอเห็น แล้วล่ะจ้า ทอดหมูทอดปีกไก่ค่ะ พี่น้อง เสร็จแล้วจ้าไปหนึ่งเมนู คลิป
หมดแล้ว
ปลาอันนี้มันทอดได้เพราะไฟมันแห้ง
โอเคก็แล้วเนาะ เอาแต่ติ้วเจียวนะจ๊ะ
เอาใส่จานก่อน ใส่นี่พักไว้ก่อน โอ้ แล้วก็ซิวแจ่วแห้งจ้า มื้อนี้เมนูปลา <laughs> ปลาส้มก้อน ปลาส้มโต ปลาซิวแจ่วทอด ปลาซิวแห้งแล้วจ้าพี่น้อง ทอดโดนบ่ได้มันสิไหม้มันสิขมบ่ไฟบ่เสมอกัน
ตีก่อน